ช่วง ten minutes with ซี อี โอ วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งบริษัท จริงๆ แล้วเขาอยู่ในตลาดหุ้นมานานพอสมควรแล้วค่ะ แต่ว่าในปีที่ตลาดมีความผันผวนแบบนี้เยอะๆนะคะ ในส่วนของ Eastern Polymer หรือว่า EPG เขาจะมีการปรับตัวอย่างไรนะคะ EPG นั้นเขาดำเนินธุรกิจหลักในรูปแบบ Holding Company นะคะ โดยเน้นการลงทุนในธุรกิจแปรรูปส่วนของโพลิเมอร์และพลาสติก มีบริษัทย่อยแล้วก็บริษัทร่วมลงทุนด้วยหลายแห่งนะคะ มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันก่อน ที่เว็บไซต์ของ settrade ดอท คอม นะคะคุณผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยมีโบรกเกอร์ที่ cover หุ้นตัวนี้อยู่ หก เจ้าด้วยกันนะคะ สาม เจ้าแนะนำซื้อ อีก สาม เจ้าแนะนำถือนะคะ ไม่มีแนะนำขาย เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ มาดูกันซิว่าราคาเป้าหมาย เฉลี่ยปีนี้นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ เลื่อนลงมา อยู่ที่ สามบาทสิบห้า สตางค์นะคะ ประเมินกำไรสุทธิเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสามจุดศูนย์สี่ ล้านบาท กำไรต่อหุ้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า สตางค์นะคะ แล้วก็อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ โอปันผลก็ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ แต่ว่าในมุมของผู้บริหารบอกว่าจริงๆแล้วอะปีนี้ยอมรับว่าเป็นปีที่มีความผันผวนสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายก็เลยไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้สูง คาดว่าจะแบบเอาแบบที่ให้ให้เติบโตแบบทรงๆตัวก็ได้ศูนย์บวกลบไปเลยนะคะ แต่ว่ามองว่าในส่วนของการดำเนินธุรกิจเนี่ยการรักษาอัตรากำไรขั้นต้นสำคัญที่สุดทำไมถึงมีมุมมองแบบนี้และจะมีเกณฑ์มีกลยุทธ์ยังไงในการรักษาอัตรากำไรขั้นต้นไปติดตามกันค่ะ
กลยุทธ์หลักๆของเราที่ใช้สำหรับปีนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราไม่กล้าที่จะไปตั้งเป้าหมายอะไรที่มันเอ่อเกิดความเสี่ยงมาก สำหรับปีนี้เราตั้งเป้าหมายให้ มีการเจริญเติบโตบวกศูนย์บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นนะครับอาจจะรักษาระดับการขายยอดขายเท่ากับปีที่แล้วคือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย หรืออาจจะไปสูงถึงประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน ด้วยหลักการของการกำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าไตรมาสสี่ก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะทำการเติบโตได้นะครับในระดับยัง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของตั้ง quarter ที่สี่เรายังติดลบเพราะเทรนด์มันมา แต่รวมทั้งปีเรายังโต สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันตัวที่สำคัญคือไตรมาสสี่เนี่ยเราทำกำไรขั้นต้นไปสูงกว่าที่เราตั้งด้วยก็คือ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราเห็นทิศทางของการแข่งขันหรือเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเยอะเสี่ยงสูงเราก็เน้นในเรื่องของกลยุทธ์ในการลดต้นทุน บริหารต้นทุนแล้วก็ลดต้นทุนให้ดีมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยพิสูจน์ออกมาใน quarter ที่สี่เราสามารถที่จะยังทำกำไรได้นะครับบนกำไรขั้นต้นสูงกว่าที่เราตั้ง สามสิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็คือ สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะมาพูดว่าปีนี้เราจะทำได้ไหมปีนี้ผมว่าแนวโน้มในเรื่องกำไรขั้นต้นเราก็น่าจะทำได้มากกว่า ส สิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่เพื่อต้องการอนุรักษ์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซับซ้อนมันมันมันมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรายังสามารถโตได้ ในส่วนของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกลบอาจจะไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บนกำไรขั้นต้น สามสิบถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากอะไรบ้าง เรามาจากทางด้านของ Aeroflex ฉนวนที่เป็นเอ่อเป็นเรือธงของเรามา สี่สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะเป็นเรือธงต่อไปนะครับอย่างยั่งยืนเพราะเราได้ขยายฐานการผลิตการทำธุรกิจการค้าของ Aeroflex นั้นไปทั่วมากกว่าร้อยประเทศทั่วโลกมี station มีโรงงานผลิตทั้งประเทศไทยทั้งจีนทั้งอเมริกาทั้งอินเดียและเรามีการจัดจำหน่ายไปทั่วทั้งเอเชียทั้ง ด้านของยุโรปอเมริกาแล้วก็ไปทางอเมริกาใต้ นะครับรวมทั้งแอฟริกาด้วย ทั่วโลกแหละครับที่เราสามารถนำเอาสินค้าฉนวน Aeroflex เราเข้าไปสู่ในอาคารต่างๆแล้วโดยเฉพาะในช่วงของการเปลี่ยนแปลงหรือเศรษฐกิจที่มีปัญหาใดๆก็ตามยิ่งต้องการนะครับในการก่อสร้างใดๆก็ตามยิ่งต้องมีฉนวนสำหรับกรณีการปรับ อุณหภูมินะครับในเรื่องความเย็นความร้อนนั้นเนี่ยฉนวนเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการประหยัดพลังงาน
ถามว่าแล้วจุดแข็งของบริษัทอยู่ตรงไหนนะคะ ดร.เฉลียววิทูลปกรณ์ค่ะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Polymer Group บอกว่าจุดแข็งก็อยู่ที่การเข้าใจตลาดนี่แหละค่ะ แต่ว่าแผนของตลาดของ EPG จากนี้ไปนะคะ ก็คือจะมีการขยายตลาดให้กว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง ไปฟังมุมมองนี้กันค่ะ
จะเห็นว่าในอเมริกาเนี่ยเขายังสามารถเติบโตที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่ต้นปีเขาเคยคิดว่า สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในส่วนของการยังมีการเติบโตจากปีที่แล้วที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยการเติบโตของอเมริกาเองเนี่ยมันก็เรามีโรงงานอยู่ที่รัฐเทนเนสซีนะครับมีการเติบโตทั้งด้านของ ยอดขายแล้วก็ยอดกำไรที่ดีขึ้น แล้วก็จริงสำคัญที่สุดก็คือว่าในการขยายที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราขยายกำลังการผลิตขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งจาก สี่พัน เป็น แปดพัน ตันนะครับมันก็สอดคล้องกับการเติบโตรองรับกับการเติบโตโดยเฉพาะในภาวะที่ทั้งโลกมีความ ไม่แน่นอนกับเศรษฐกิจแต่อเมริกาเขาต้องการดึงคนดึงแต่ละประเทศหรือคนในประเทศเขามาลงทุนในประเทศเขามากขึ้น ดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่า Stargate นะครับที่เขามีการตั้งเป้าไว้นะครับในการลงทุนในอเมริกาถึง ห้าแสน ล้านเหรียญ แล้วล่าสุดที่มิสเตอร์ทรัมป์เนี่ย President ทรัมป์เขาไปที่ Middle East เนี่ยได้ซาอุดีอาระเบียเนี่ยไปลงทุนในอเมริกาในช่วงของพวกดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยนะครับอีกประมาณ หกแสน ล้านเหรียญแค่แค่สองโปรเจกต์เนี่ยมันก็ล่อเข้าไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญแล้วนะครับ นั่นก็คือหนึ่งล้านล้านเหรียญนะฮะมันก็เป็นตัวเลขที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นการเติบโต ทุกทุกประเทศทั่วโลกก็ไปลงทุนที่นั่นเยอะขึ้นโดยเฉพาะในดิจิทัลในเรื่องของชิปในเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีทั้งหลายซึ่ง ธุรกิจ ในแขนงพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้เครื่องปรับอากาศในการควบคุมอุณหภูมินะครับในการผลิตให้สินค้ามีมาตรฐานนะครับดังนั้นเนี่ยฉนวน Aeroflex จึงมีโอกาสสูงมากที่จะขยายเติบโตเข้าไปสู่ในส่วนของที่เป็น low temp นะครับแล้วก็ไปส่วนของพวกระบบท่อส่งลมเย็นซึ่งอดีตเคยใช้พวก ใจฝุ่นฝุ่นทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันก็ก่อเกิดปัญหาเรื่องคุณภาพ ของสินค้าในกระบวนการผลิตได้ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพยายามที่จะผลักดันในฉนวน closed cell เนี่ย Aeroflex เนี่ยเข้าไปแทนที่พวกนี้มากขึ้น ถ้าเราสามารถเข้าไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยโอ้ตลาดเราต้องเพิ่มโรงงานขยายโรงงานอีกแน่นอนนะครับเพราะว่าในส่วนนี้มันมีการเติบโต ฉะนั้นในส่วนของอเมริกาเองเราจึงมั่นใจว่าปีนี้ของเขาเนี่ยเขาสามารถตั้งโตได้เป็น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ Aeroflex ทั้งโลกของเราเนี่ยสำหรับปีนี้นะครับเราก็กะว่าเราจะโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นกลยุทธ์เชิงรุกของ Aeroflex เรายังมีเติบโตจากอเมริกาได้ในระดับซึ่งเดี๋ยวนี้สัดส่วนของ Aeroflex ในยอดขายของ Aeroflex ทั่วโลกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในปีนี้ที่ประเทศทั่วโลกอ่อนแออยู่บ้างอเมริกาในส่วนของการขยับขยายในชนหนวนตัวนี้น่าจะมากกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เรามีความมั่นใจในตลาดของอเมริกานะครับเรื่องของตัว Data Center เรื่องของทางด้านเกี่ยวกับ การพัฒนาชิปวงจรดิจิทัลทั้งหลายเนี่ยนะครับส่วนในญี่ปุ่นก็เป็นตลาดพรีเมียมของเรานะครับญี่ปุ่นก็โตนะครับเขาก็โตได้ในระดับประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ปีที่แล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังขายได้เยอะขึ้นถ้าปีนี้ยังเติบโตได้เป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะขายได้ดีขึ้นโครงการอย่างทางด้านของเอ่อพวกโรงงานผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับจากไต้หวันไปลงที่นั่นก็ก็เลือกใช้ฉนวน Aeroflex เข้าไปในโครงการเขาด้วยนะครับแล้วเขาไปโครงการที่ไหนในทั่วโลกเขาก็คงไม่ลืมที่จะใช้ฉนวน Aeroflex เราตามไปได้เช่นกันนะครับดังนั้นในตลาดของญี่ปุ่นเองเติบโตในเรื่องของตัวเลขแล้วก็เติบโตในเรื่องของตัวทำกำไรขั้นต้นที่สูง ส่วนประเทศไทยนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ลืมนะครับแม้ว่าเราอาจจะมีการเติบโตในระดับที่น้อยลงจากปีที่แล้วนะครับที่ปีที่แล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าปีนี้เราประมาณสักอาจจะประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในส่วนของเอ่อตัว ดิจิทัลนะครับ เทคโนโลยี tech ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะพวก Data Center เนี่ยก็มาขยายการลงทุนนะครับในส่วนของประเทศไทยมากขึ้นเราก็น่าจะมีการยังสามารถขายเติบโตนะครับมีแรงส่งอย่างต่อเนื่องในฉนวนที่เป็นลักษณะของตัว low temp แล้วก็เข้าไปสู่เรื่องลักษณะของตัว Mechanical ก็คือระบบท่อน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับในส่วนของทางด้านเราก็ไม่ลืมในส่วนของทางด้านเกี่ยวกับทาง ตัวขยายตลาดให้มากขึ้นเราก็ต้องลดนะครับหรือกระจายความเสี่ยงขึ้นมา
แต่คุณผู้ชมดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ งบการเงินของ EPG ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ถ้าเราสังเกตบรรทัดที่เป็นรายได้รวมอะค่ะ จะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่อยากให้คุณผู้ชมดูบรรทัดนี้ รายได้รวมโต แต่พอเหลือบมาดูที่กำไรสุทธิ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องดอกจันไว้สักนิดหนึ่งว่ารายได้โต แต่กำไรสุทธิลดลง อันนี้เราอาจจะต้องไปหาคำตอบนะคะว่าที่ลดลงลดลงจากส่วนไหน ลดลงจากการดำเนินงาน ลดลงจากการแข่งขันสูง หรือว่าลดลงจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ EPG ในช่วง ten minutes ค่ะ เราพักกันอีกครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาที่ช่วงสุดท้ายค่ะ